ຮອດแລ້วเนาะพี่น้อง ตลาดพระสายใต้ใหม่เนาะ เป็นตลาดพระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ใหญ่พอสมควรเนาะ เพราะว่ามีแต่พระเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเล่นกะเนาะ ซื้อขายกะเนาะ มาขายได้เนาะ มานั่งขายเนาะ หรือว่าสิมาเดินซื้อของเนาะ มาเบิ่งพระเนาะ กะได้เนาะ เพราะว่าใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้อง อลังการเนาะ มีนัดขายเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์เนาะ วันพุธนี่แหละเนาะ มาค้าขายกันได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเนาะ ตู้นี่ก็มีหลายอยู่เนาะพี่น้อง ส่วนมากก็เนาะ มีแผงจรก็หลายอยู่เนาะ โต๊ะแดงเนาะพี่น้อง มานั่งค้านั่งขายกันได้เนาะ ครึกครื้นพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สาวลาวมารีวิวให้เบิ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อเนาะ